สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆ มาแนะนำหนึ่งคัน นั่นก็คือคันนี้เลยครับผม BMW 330Li Model G28 รุ่น M Sport ปี 2022 ครับ รถสวยมากคันนี้บอกเลยใครที่ได้ไปโชคดีมาก BSI ยังมีให้ใช้อีก 2 ปีเพื่อนๆเลขไมล์ใช้งานไม่เยอะเพียงแค่ 60,000 กว่ากิโล เฮ้ย สภาพดีมากและสีที่เห็นนะฮะ เป็นสีเดิมโรงงานบางๆ สวยๆ ภายในใหม่กริบ ใหม่แบบใหม่มากจริงๆนะผมเดี๋ยวพาไปชมกันในคลิปนี้ แล้วก็ที่สำคัญราคาคันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นล้านเลย เพราะว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้ราคาเพียงแค่ 1,599,000 บาทเท่านั้น กับรถสภาพสวยๆแบบนี้ประวัติดีๆ แบบนี้นะฮะไม่ควรพลาดเลยแล้วก็อุปกรณ์ครบหมดเลยนะ ทุกอย่างเลยนะ คู่มือกุญแจมีครบหมดเหมือนได้รถใหม่เลยครับ คันนี้นะบอกเลยว่าคันจริงสวยมากๆ อยากให้เพื่อนๆนะครับที่สนใจมาชมคันจริง และในคลิปนี้ผมจะบอกความแตกต่างระหว่าง 330i ที่เป็นโมเดล G20 กับ 330Li ที่เป็นโมเดล G28 ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูนะครับผมในส่วนของสภาพโดยรวมของ 330Li คันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Long Wheelbase นะตัวรถนะครับก็จะมีในส่วนของล้อที่ยาวกว่าเดิมนะครับตัวประตูหลังกว้างกว่าเดิม พื้นที่การนั่งโดยสารกว้างกว่าเดิมนะฮะคือถ้าเทียบกับตัว 330i ที่เป็นโมเดล G20 เนี่ยต้องบอกว่าความแตกต่างของตัวรถเนี่ยมันต่างกันเรื่องของขนาดนั่นเองนะตัวนี้จะเน้นเรื่องของการนั่งด้านหลัง ส่วน 330i G20 จะเน้นเรื่องของการขับขี่ นั่นหมายความว่าตลาดของ 2 รุ่นนี้เนี่ยคือคนละกลุ่มกันนะครับผม โดยเจ้า 330Li นะครับผมคันนี้นะฮะเขาจะมีขนาดตัวถังที่ยาวนะครับผมกว่าตัว G20 ถึง 110 มิลลิเมตรนะฮะคันนี้จะยาวอยู่ที่ 4,819 มิลลิเมตรครับตัวถังของเขานะ แล้วก็ฐานล้อนะครับผมจากดุมล้อหน้าจนถึงดุมล้อหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 2,961 มิลลิเมตรนั่นหมายความว่าคันนี้ตัวถังยาวมากฮะการขับขี่อาจจะไม่ได้คล่องตัวเหมือนซีรีส์ 3 ที่เป็นโมเดล G20 นั่นเองนี่แต่ต้องบอกเลยว่านั่งสบายกว่านะครับอ่ะเรามาดูฟังก์ชันด้านหน้านะครับผมในส่วนของการดีไซน์ คือด้านหน้าของเจ้า G28 เนี่ยเหมือนกับตัว G20 เลยทุกอย่างทั้งกระจังหน้าทั้งกล้องรอบคันระบบไฟหน้าต่างๆ เหมือนกันหมดครับ นะและคันนี้มาพร้อมกับไฟ LED ที่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะด้านล่างเป็น M Aerodynamic นะครับก็จะมีส่วนของร่องรีดอากาศช่องดักลมด้านล่าง แบบนี้ ก็จะมีความสวยงามนะครับ มี Park Sensor รอบคัน มีระบบ Reverse Assist มีระบบ Park Assist มีมาให้ครบหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพสีอย่างที่บอกไปสีเดิมบางจากโรงงานครับ ไม่เคยทำสีเลยคันนี้ ใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากนะฮะ นะในส่วนของล้อครับรอยล้อเนี่ยก็คือลายเดียวกันไม่ว่าจะ 330i ที่เป็นโมเดล G20 หรือ G28 330Li คันนี้ ใช้ล้อลายเดียวกันคือ 5 ก้านขอบ 18 ส่วนของยางนะครับผมคันนี้เป็น 22545 R18 เป็นมิชลินนะครับเป็นของมิชลินนะก็จะเป็น Pilot Sport นะครับก็จะเน้นสมรรถนะการขับขี่ที่ดี ในส่วนของ ตัวคาลิเปอร์หรือปั๊มเบรกเนี่ยเป็นแบบธรรมดานะครับ ต้องบอกว่าข้อด้อยของรุ่น Li เนี่ยเขาใช้ช่วงล่างแบบ Standard จะไม่เหมือนกับตัว G20 ที่เป็นช่วงล่าง M นี่คือความแตกต่างอย่างแรกนะครับนอกจากตัวถังที่ต่างกันแล้ว ระบบช่วงล่างก็ต่างกันด้วย เพราะว่าคันนี้อะไรเน้นในเรื่องของการนั่งโดยสาร เน้นเรื่องของการนั่งโดยสารที่มีความนุ่มนวลกว่าซับแรงดีนะครับ ไม่กระด้างนะครับผมคือในตัวนี้มันจะเน้นเรื่องของความ Luxury นะครับ ก็คือนั่งโดยสารเบาะหลังนั่นแหละนะครับอย่างที่บอกเขาเจาะกลุ่มคนละตลาดกันนะครับนะแล้วดูประตูด้านหลังฮะบานใหญ่มากนะครับผมประตูด้านหลังเนี่ยบานเบ้อเร่อเลยนะคือเปิดแล้วขึ้นลงก็สะดวกแน่นอนนี่นะครับถือว่าเขาให้มาดี แล้วก็ด้านบนหลังคาก็ยังมีหลังคา panoramic glass roof นะครับเป็นหลังคากระจกแบบนี้ เปิดรับแสงรับลมได้นะครับผมเป็นหลังคากระจกนะฮะก็เพิ่มความหรูหราเข้าไปนะครับเสาอากาศครีบฉลาม นะครับมีมาให้ด้านท้ายครับคันนี้ ด้านท้ายเหมือนกันเลย ไฟท้าย LED นะครับผมมี park sensor มีกล้องมองภาพด้านหลังนะฮะปลายท่อคู่ นี่นะครับปลายท่อคู่นะผมคันนี้มาพร้อมชุดแต่ง M Aero นะฮะก็จะมีด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ ก็ถือว่าสวยมากแล้วดูสีสันคันนี้ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยครับ สีสะอาดไม่เหลืองไม่หมองไม่มีคราบเขม่า นะสีเงาเงาสวยๆบอกเลยนะ เหมือนรถใหม่เลยนะครับริ้วรอยไม่มีกันชนไม่ตกไม่มีรอยครูดไม่มีรอยขีดนะครับไฟท้ายไฟหน้าใสๆโคมสวยๆนะใครได้คันนี้ไปโชคดีนะบอกเลยนะมาดูด้านท้าย เปิดขึ้นมาครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับคันนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้า พื้นที่การวางของเนี่ยมีให้เหลือเฟือเลย ไม่ว่าจะวางสัมภาระกระเป๋าเดินทางถุงกอล์ฟ นะได้หมดนะครับมีนี่ครับผมถุงปฐมพยาบาลนะครับ มีมาให้นะครับผม นี่แล้วก็ป้ายสะท้อนแสงฉุกเฉินจอดข้างทางสามเหลี่ยมนะมีมาให้เช่นเดียวกันเป็นมาตรฐานของรถฝั่งยุโรปเขา ก็วางของได้แค่ชั้นบนส่วนด้านข้างก็เอาไว้วางพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดรถนะครับไม้ปัดฝุ่นนะครับผมสองข้างเลยนะน้ำมันเครื่องสำรองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ประมาณนี้นะเวลาปิดเราสามารถ เตะเพื่อปิดได้เตะเพื่อเปิดได้แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ได้ นะก็สามารถจะใช้งานได้หลากหลายดีนะครับผมในส่วนของฝาท้ายมี kick sensor ครับ นะตัวนี้มี kick sensor นะมาดูในส่วนของภายใน เนี่ยแค่เราเดินมาใกล้ๆตัว keyless นะครับกระจกมองข้างก็จะกางออกอัตโนมัติว่าเขามีระบบกุญแจอัจฉริยะนะครับเราสามารถไปตั้งค่าได้ถ้าใครไม่ชอบแบบว่าเดินห่างจากรถแล้วรถล็อกอย่างเงี้ยนะไปเปลี่ยนได้นะครับมาดูพื้นที่ภายในครับคันนี้เป็นภายในสีน้ำตาลเข้มนะครับผม นี่เป็นภายในสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะตัวเบาะนะครับเป็นเบาะ sport seat นะครับผมหัวหมอนปรับดันหัวได้นะครับปรับขึ้นลงได้ตัวปีกเบาะนะมีความใหญ่มีความกว้างโอบรัดกับลำตัวได้ดีฐานรองนั่งปรับยืดหดได้นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ นี่เบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้ ไม่มีที่ดันหลัง นะครับดูดิมีแค่ปรับไฟฟ้ากระดกหน้ากระดกหลังพนักพิงแต่ไม่มีที่ดันหลังให้นะครับมีส่วนของตัวจดจำตำแหน่งผู้ขับขี่2ท่านนะครับสำหรับผู้ขับขี่ส่วนคนนั่งข้างไม่มีนะกระจกไฟฟ้าออโต้4บานนะครับสวิตช์กระจกสวยๆแบบนี้นะครับเป็นปุ่มสีเงินเงินแล้วก็ได้เครื่องเสียงของ Harman Kardon นะฮะ นี่เครื่องเสียง Harman Kardon เสียงดีนะครับคันนี้ บอกเลย มีไฟ ambient นะครับเปลี่ยนแสงสีได้ ตามที่เราชอบเลยนะครับนี่ก็คือ ส่วนของตัวเบาะสภาพใหม่ไหมดูดิ เนี่ยใหม่กริปเลยนะ ใหม่มากนะครับเหมือนรถใหม่นะ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้าน M Sport มี Paddle Shift มาให้นะครับนี่มี Paddle Shift ให้คันนี้มาพร้อมเกียร์ Steptronic 8 Speed นะฮะ shift เกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของปุ่มควบคุมความเร็ว Cruise Control นะครับมีในส่วนของระบบช่วยเบรกด้วยนะแล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องเล่นเครื่องเสียงรับสายนะครับอยู่ทางด้านขวานะระบบไฟหน้ามีระบบอัตโนมัตินี่ มีระบบอัตโนมัติให้นะผมก็ใช้งานได้อย่างสบายนะครับผมไม่ต้องมานั่งกังวลไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนมีเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองฝนด้วยนะเป็นไงล่ะไม่ธรรมดาเลยนะครับทีนี้เรามาสตาร์ทรถกัน นะขอเข้าไปนั่งสักครู่นะครับการสตาร์ทรถนะครับผมของโมเดลนี้เนี่ยก็คือกดปุ่มที่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะ เหยียบเบรกกดปุ่ม ตัวรถก็สตาร์ทติดขึ้นมานะครับผมเสียงเครื่องดุมากนะบอกเลยนี่ วิ่งมาแล้วนะครับผมคันนี้เนี่ย นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ 62,472 กิโลเมตรนะครับผมก็ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะมากนะครับหน้าปัดมาตรวัดเนี่ยนะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลนะเป็นหน้าจอไม่ใช่ดิจิตอลเป็นหน้าจอ 100% เลยไม่มีเข็มไม่มีปุ่มไม่มีอะไรเลยเนี่ยเป็นหน้าจอล้วนเลยนะครับ interface ที่แสดงออกมาเป็นภาษาไทยนะครับใช้งานง่ายมากนะมี Head Up Display นี่ Head Up Display ครับ เราก็สามารถดูในส่วนของแสงสะท้อนนะครับผมในเรื่องของความเร็วแล้วก็ถ้าเราใช้แผนที่เนี่ยมันก็จะมีเข็มบอกด้วยนะครับเป็นลูกศรชี้ซ้ายชี้ขวาชี้ตรงอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือในส่วนของมาตรวัดนะฮะถัดมาด้านซ้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเล่นนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องเล่น Connected Drive เวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชันที่เป็นภาษาไทยนะผมไม่แน่ใจว่า 7.0 หรือเปล่านะคือเนี่ยมันจะใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็เข้ามาดูข้อมูลต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับผมนี่เราเข้ามาดูที่ประวัติเข้าศูนย์นะฮะอย่างแรกเลยเวลาเราซื้อ BM นะประวัติเข้าศูนย์บริการนะครับนี่คันนี้ใช้งานมานะผมเช็คศูนย์ล่าสุดที่ 62,000นะครับเขาเข้าไปทำอะไรบ้างนะน้ำมันเครื่องฮะตรวจเช็ครถยนต์ครับแล้วก็ไส้กรองอากาศนะครับนี่นะเราย้อนกลับไปเราสามารถดูได้นะย้อนกลับไปเนี่ยตอนที่ระยะ 61,000 เนี่ยเข้าไปทำอะไรนะน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเบรกครับตรวจเช็คระบบรถยนต์แล้วก็ไส้กรองอากาศโอ้ยไส้กรองอากาศเปลี่ยน2รอบเลยนะคันนี้นะ นะเรารู้เนี่ยเรารู้หมดเลยเนี่ยนะฮะอ่ะระยะ 51,000 นะครับผมก็จะมีน้ำมันเครื่องนี่คือไม่มีขาดเลยนะคันนี้นะดูแลตลอดเลยนะ micro filter นะครับผมแล้วก็ ตัวหัวเทียนนะครับเห็นไหม การดูแลรักษาของเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลดีนะครับผมก็บอกเลยว่าคันนี้เหมือนรถใหม่ เหมือนรถใหม่เลยริ้วรอยก็ไม่มีด้วยนะครับผมนี่คือเครื่องเล่นแล้วก็รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะใครที่ใช้ นะครับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยได้หมดเลยครับ ดีเลยนะผมในส่วนของตรงนี้นะถัดลงมาด้านล่างนะผมก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับในส่วนของเครื่องปรับอากาศตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆดิจิตอลตรงนี้นะครับผมซึ่งจริงๆก็เครื่องปรับอากาศเราไม่ได้มาปรับอะไรเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับนี่นะเราปิดก็ได้นะผมเราเปิดได้อุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับจริงๆมัน3โซนนะอุณหภูมิแยกนะครับซ้ายขวาด้านหลังนะครับผมนี่มีระบบออโต้ให้นะครับผมใช้งานง่ายครับผมเขามีปุ่มตรงนี้ไล่ฝ้าหน้าหลังมีมาให้ครบหมดนะลงมานะเปรียบกับวิทยุนะครับผมก็จะเป็นเพิ่มเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่นี้นะครับลงมาเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอกับปุ๊บ Wireless Charge ครับมีชาร์จไร้สายมี USB Type A มี Outlet ที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะอยู่ในเกตตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ได้ใช้งานก็ปิดไว้เพื่อความสวยงามนะครับถัดมาเป็น Controller นะครับผมมีเมนูนะครับผมซึ่งเมนูมันก็คือเมนูที่อยู่ในหน้าจอแหละก็จะมีหน้า Home Media นะครับผม Map Navigation นำทางนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็ด้านข้างกันเนี่ยคือเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ Steptronic 8 Speed นะครับผมก็จะมีโหมดการขับขี่ให้เพื่อนได้เลือกใช้เนี่ยนะ3โหมดนะ Eco Pro Comfort Sport นะครับผม ก็เลือกตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับผมแล้วก็ในโหมดสปอร์ตเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปตั้งค่าในส่วนของตรงนี้ได้นะฮะ Individual นะฮะผมเราสามารถเลื่อนไปที่กำหนดค่าเองได้นะครับผมว่าต้องการความสปอร์ตแบบไหนนะครับบางคนเนี่ย เขาชอบระบบบังคับเลี้ยวสปอร์ตแต่เครื่องยนต์เป็น comfort ก็ได้เราสามารถเลือกปรับได้นะครับแบบเนี้ยเนี่ยให้ผมปรับให้ดูนะเห็นป่ะ บังคับเลี้ยวเป็นสปอร์ตแต่ว่าเครื่องยนต์เป็น comfort ก็ บังคับเลี้ยวก็จะหนักขึ้นพวงมาลัยมันจะหนักขึ้นมีน้ำหนักนะฮะแต่ว่าเครื่องยนต์จะเน้นประหยัดนะก็จะประมาณนี้นะครับนะมีอะไรอีกนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะมีระบบ traction control ระบบกันลื่นควบคุมสถิตภาพนะครับผมเรียกดูกล้องรอบคันนะครับมีมาให้ park sensor นะครับผมมีระบบช่วยจอดด้วยเวลาเรากดใช้งานตัว park ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีขึ้นเมนูนี้มาฮะเห็นไหมด้านบนคือระบบช่วยจอดครับส่วนถัดลงมาเนี่ยจะเป็นระบบ reverse ก็คือสมมุติว่า เพื่อนๆขับไปเจอซอยแคบๆแล้วไม่มั่นใจว่าจะออกได้ไหมหรือว่าจะฝืนไปต่อ ฝืนไปต่อไม่ได้แน่นอนถอยหลังดีกว่าไม่ต้องกลัวครับเขาจะถอยหลังกลับในตำแหน่งเดิมที่เพื่อนๆขับมานะผมโดยใช้โหมดฟังก์ชันนี้ฮะ โหมด reverse ตรงนี้อันที่2ตรงนี้ฮะ แต่ว่าระยะที่ใช้ได้เนี่ยมันจะอยู่ที่50 เมตรก็คือก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าที่แคบก่อนที่จะเข้าที่แคบให้เปิดฟังก์ชันนี้ค้างเอาไว้นะครับผมเปิดฟังก์ชันนี้เข้าไว้แล้วเราก็ขับรถเดินหน้าใช่ไหมมันก็จะนับเนี่ยนับเมตรตรงนี้ฮะเขาจะนับเมตรตรงนี้นะครับผมเมื่อเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับผมให้เขา reverse กลับได้เป็นไงระบบมันดีมากนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีมาให้ครบหมดครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะนี่ ตัวเบาะด้านข้างนะครับสภาพสวยไม่แพ้กัน นะเหมือนรถใหม่ไหมเหมือนรถใหม่เลยนะเนี่ยแล้วดูเขา ล้างสะอาดมากๆนะครับผมดูดิ คอนโซลหน้านะครับผมไฟ ambient เนี่ยสีสดๆแบบนี้ ใหม่ๆเลยนะ ต้องมาเห็นคันจริงต้องมาดูคันจริงครับรับรองเลยนะว่า ไม่ผิดหวังนะ รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ BM คันนี้นะครับอยากให้มาเห็นคันจริงนะอ่ะถัดมาด้านท้ายครับไฮไลท์ของเขาเนี่ยคือด้านท้ายในส่วนของ LI ที่เป็น Long Wheelbase นะครับเพราะว่าประตูมันกว้างมากครับ ประตูกว้างนั่งสบายแล้วก็ตัวพื้นที่ขาเนี่ยฮะตัวเบาะด้านหน้าผมเลื่อนมาสุดแล้วนะเลื่อนมาแบบเยอะเลยนั่งสบายแล้วสำหรับผมมันสูง 185 แต่ดูพื้นที่ขาของเบาะหลังครับ ยังเหลืออีกเพียบยังเหลืออีกเพียบฮะ แล้วก็ตัวประตูเนี่ยมันขึ้นลงง่ายเพื่อนๆดู ประตูเนี่ยเปิดได้อยู่ที่ประมาณ 80 องศานะครับผมเปิดสุดเลยนะ 80 องศา มันจะกว้างแบบนี้ ขึ้นลงง่ายๆ สะดวกสบายนะครับพอเข้ามาที่ห้องโดยสารเนี่ยก็จะมีที่พักแขนที่ใส่ของนะครับตรงนี้ที่วางแก้วน้ำช่องแอร์นะครับมีระบบเครื่องปรับอากาศ 3 โซนนะคือแยกจากด้านหน้าตรงนี้ เห็นไหมมี USB Type C ไว้ชาร์จไฟมีช่องมีไฟส่องเท้านะครับแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวนี้ฮะ ไฟ ambient ที่อยู่ด้านหลังเบาะคู่หน้า นะครับผมซึ่งในตัว G20 ไม่มีนะมันจะมีในตัว G28 คือเป็น Li ตัวนี้นะครับก็คืออย่างเงี้ยความต่างเอาสรุปเลย นะเมื่อเราดูภายในแล้วเนี่ยความต่างของตัว G28 กับ G20 ก็คือตัวถังที่ยาวขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของฟังก์ชันเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดนะครับมีหลังคา panoramic glass roof เหมือนกันเนี่ยให้ดู นี่ เนี่ยมีหลังคา panoramic glass roof เหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะออปชั่นข้างในก็เหมือนกันหมดนะครับไม่ได้ต่างกันเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะไปเปิดห้องเครื่องให้ได้ชมกันนะ คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์นะครับผมก็คือใช้เครื่องยนต์เดียวกันแหละนี่นะ ใช้เครื่องยนต์เดียวกันเลยนะครับผมรหัส B48 2.0 ลิตรเบนซินเทอร์โบ twin power turbo นะพลังบังอยู่ที่ 258 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตร เกียร์ 8 สปีด นี่นะ เครื่องสเปคเดียวกันเลยฮะ ไม่ได้ต่างกันเลยครับผม นี่แล้วดูโครงสร้าง ใหม่เหมือนรถเดิมรถป้ายแดงเลย ไม่มีร่องรอยของการถอดแกะอะไรเลยนะ โครงสร้างนะเอาโครงสร้างนะเรา นะไม่ใช่ว่าหัวน็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างนี้ไม่ใช่นะ โครงสร้างคานหน้านะครับผมตัวถังแก้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยมีร่องรอยการถอดเลยครับ สภาพสวยสด สีเดิมบางนะครับคันนี้สีเดิมโรงงานไม่มีทำสีมาก่อนนะ นี่นะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็จะประมาณนี้นะก็สรุปให้ฟังนะครับผมสรุปให้ฟังคือ ตัวนี้ 330Li เนี่ยนะมันจะเหมาะกับบุคคลที่นั่งหลังบ่อยๆใครที่เป็นคนใช้รถแล้วมีคนนั่งท้ายนั่งเบาะแถวที่2เนี่ยนะเกิน 50% ของการใช้รถยนต์นะ เอาตัวนี้ไปใช้จะดีกว่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคนขับคนเดียวขับ2คนสามีภรรยา ไม่ได้นั่งหลังบ่อยด้านหลังเป็นที่วางของนะนานๆทีจะมีคนนั่ง ไปเล่นตัว G20 ดีกว่า นะก็แนะนำแบบนี้เพราะว่าตัว G20 ขับสนุกกว่าแต่ตัวนี้ขับแล้วน่าเบื่อกว่าเพราะว่าช่วงล่างเป็น standard ส่วนตัว G20 เป็นช่วงล่าง M Sport นะครับ แต่ตัวนี้ตัวถังยาวกว่าฐานล้อยาวกว่าซึ่งฐานล้อของเขาเนี่ยมันยาวกว่าตัว G20 อยู่ที่110มิลลิเมตรซึ่งโหมันยาวกว่าเยอะ110มิลลิเมตรเนี่ยในความเป็นจริงคือมันยาวกว่าเยอะนะมันยาวกว่าเยอะมากสำหรับรถยนต์นะครับคืออย่ามองว่ามันเป็นมิลลิเมตรแล้วมันจะไม่ยาวไม่กว้างมันกว้างมากครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้ส่วนนอกนั้นเหมือนกันหมดนะเหมือนกันหมดไม่มีอะไรต่างกันนะครับโอเคนะก็คันนี้ เป็นรถปี 2022 เลขไมล์ 62,000 กิโลราคา 1,599,000 บาทนะครับก็ฝากไว้ 1 คันนะสำหรับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างเลยนะ 0901011019 ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนติดตามเอาไว้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ